จิมมี่หัวหน้าทีมที่ปรึกษาการขายของบริษัท Suzuki วิภาวดีนะคะ วันนี้ค่ะจิมมี่พามานี่ค่ะ ลูกค้านะคะมารับรถนะคะ Suzuki Swift สวยๆคันนี้เลยค่ะ แต่งทั้งคันนะคะ อันนี้คือเจ้าของรถนะคะน้องนุ่นสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่จิมจะรบกวนขอสอบถามน้องนุ่นหน่อยค่ะว่าเห็นพี่จิมมี่ทางช่องทางไหนคะ
ต้องทำ YouTube ค่ะ
อ๋อคือกด search แล้วเจอเลยหรือว่ายังไง
กด search และเจอเลยค่ะ
อ๋อนะคะ แล้วของแถมเป็นไงบ้างคะ
ของแถม
ได้ตรงตามที่
ครบครัน
YouTube ลงไหมคะ
ได้ ตรงตามเลยค่ะ
ได้ครบหมดทุกอย่างไหมคะ
ได้ครบหมดทุกอย่าง
ไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะ
จัดง่ายค่ะ
จริงๆน้องนุ่นนะคะอยู่นครสวรรค์นะคะ ก็จองทางออนไลน์เนาะก็คือโอนจองทางเข้าบัญชีบริษัทก็แล้วก็ทีนี้ก็มีไฟแนนซ์นะคะ
ค่ะ
วิ่งไปเซ็นที่นครสวรรค์ให้เลย
ค่ะ
วันเดียวเป็นไงคะ
รู้เรื่องเลยค่ะ
ค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถ Suzuki นะคะทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถนะคะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับจิมมี่ได้นะคะ ที่เบอร์เดี๋ยวจิมมี่จะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าดูจิมมี่ทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะจิมมี่มีนะคะ อธิบายเกี่ยวกับสเปครถนะคะ แล้วก็รายละเอียดของแถมทั้งหมดนะคะ Suzuki Swift สวยๆคันนี้นะคะ ก็ตรงตามปกนะคะซื้อได้ของแถมครบทุกอย่างเลยนะคะตามนี้ทั้งคันค่ะ แล้วก็ไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลนะคะขายง่ายนะคะ มีน้องนุ่นเดินทางมาจากนครสวรรค์มารับเลยนะคะนี่ค่ะต้องขอขอบคุณน้องนุ่นมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าตกสองครั้งตกสองครั้งเกิดค่ะ นะคะ แต่ว่าคุณล็อกให้มันคืนนะคะแล้วก็ตัวนี้เบาะหนังให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น push start มีระบบป้องกันการลื่นไถลและมี auto stop ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถล ตัวนี้จะเป็น auto stop ตัวนี้เป็น push start นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็น ได้เลย หน้าจอหรือตัวหน้าจอก็ได้ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นที่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือนะคะ จะถอดไปก็เป็นที่ ก็คือทั้งหมดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชัดเจนกันศาสตร์ตามต่างแล้วก็เจอล้อแม็กนะคะไฟเตอร์หลังและไฟหน้าไฟท้ายนะคะก็แบบ คือชุมชนก็ตก